ครับ
ได้ครับ ครับผมก็เพลงนี้นะครับ <laughs> ตลกว่ะตอนนี้มองโอเค ปึ๊บ ครับก็ เพลงนี้นะครับ ชื่อเพลงว่าจริงๆนะนะครับ ก็เป็นเพลงซิงเกิลที่ 3 ครับของ The 38 years ago นะครับ ซึ่งผมก็รับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเพลงนี้ทีมงานเขาเรียกว่าทีมทำเพลงก็ทีมเดิมครับผม ซึ่ง เพลง 38 years ago ทุกเพลงก็จะมี ผมนะครับแทนนะครับ แล้วก็มีพี่แอมนะครับ ซึ่งเป็นคนเขียนเพลงทุกเพลง กันเองทั้งหมดนะครับ ก็เพลงนี้พูดถึงอะไรล่ะครับ เพลงนี้พูดถึง อารมณ์ของคนที่ เราไม่สามารถ ทำอะไรได้ นอกจาก ถามคำถามอยู่ไม่กี่คำถาม เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เป็นอะไรกันนะ แล้วก็เพลงเป็นผมว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ หลายคนน่าจะเคยเจอ หลายคนน่าจะเคยเป็นนะครับ จังหวะที่เรา ถามเขาว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนกินอะไรหรือยังเนี่ยบางครั้งมันก็แค่เป็นการถามจริงๆ เพราะว่าเราไม่ได้กะจะไปเจอหรอกหรือว่ากะจะไปยุ่มย่ามเลยในชีวิตเขา แต่แค่ว่า มันเป็นความห่วงใยจากคนไกลๆคนหนึ่งที่มีแล้วก็ ต้องการแค่นั้นจริงๆไม่ได้ต้องการจะอะไรเลยนะครับ ก็เพลงนี้ก็ พิเศษหลายอย่างครับ พิเศษที่ว่าเพลงนี้ก็จะมีเสียงอมยิ้มโผล่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ เพลงนี้เป็นเพลงที่สำหรับผมส่วนตัวแล้วผมชอบสุดตั้งแต่ทำเพลง 38 years มาเลยนะครับ ก็ฝากด้วยครับเพลงชื่อว่าจริงๆนะอยากลองให้ลองฟังกันดูครับ
ค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ ก็ชื่อพีทนะคะ แล้วก็ <laughs> ก็สำหรับซิงเกิลที่ 3 นี้นะคะ ที่ชื่อว่าจริงๆนะนะคะ จริงๆแล้วชอบเพลงนี้มากๆ และเนื้อหามันเป็นเนื้อหาที่แบบ รู้สึกว่า เอ้ยมันเป็นความจริงอะที่แบบว่าเราก็แค่อยากรู้แบบทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบว่ากินข้าวหรือยังหรือว่าอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ไม่ได้ต้องการอะไรแค่ อยากรู้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือนะคะเพลงนี้นะคะก็ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายนะคะ มันก็มีความยากนะคะ แต่ว่าก็ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ
มองบ่อยๆ เห็นรอยยิ้มของเธอสักหน่อย ฉันก็พอชื่นใจ เธอจะรู้หรือเปล่า ว่าทุกๆเรื่องราว มันทำให้คนคนหนึ่งยิ้มได้
นี้ก็มีผมนะฮะร้องด้วยนิดนึง ยากครับเพลงนี้เพราะว่าติดอยู่หลายๆประโยค มีประโยคนึงติดอยู่ชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ประโยคนี้ยากมาก
โอ้ฮะ ประโยคนั้นร้องว่า
แค่รู้ว่าเธอปลอดภัยแค่นี้แหละฮะชั่วโมงหนึ่งนะฮะหลายเทคมากยังไงก็ฝากซิงเกิล3ของพวกเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับซิงเกิลที่มีชื่อว่าจริงๆนะ ฝากไว้ครับ
ถ้าไม่พออุ่นใจ
อยากรู้ว่าเธอปลอดภัย